สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีเคล็ดลับนะคะ เป็นสูตรนะคะสครับแล้วก็ขัดผิวพอกผิวจะเป็นยังไงนะคะ ให้ผิวขาวเนียนกระจ่างใสนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำสครับนะคะ ขัดผิวนะคะ หรือพอกทิ้งไว้ที่ผิวหรือพอกทิ้งไว้แล้วก็ขัดด้วยนะคะสครับนะคะ สูตรนะคะไม่ได้อะไรยุ่งยากมากมาย มีส่วนผสมได้สี่อย่างด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีภาชนะกระปุกนะคะ หญิงใส่นะคะครีมนะคะบำรุงผิวนะคะ ของเภสัชยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะใช้นี่นะคะสครับนะคะ อันนี้ของพรเทพนะคะ body scrub นะคะ แบบสครับผิวนะคะ แบบเป็นสูตรกูต้าแล้วก็ผสม cucumber นะคะ หญิงจะใส่นะคะ ใช้ช้อนนะคะ ประมาณช้อนขนาดนี้นะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนชานะคะ ไม่ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตักพูนๆนะคะ เราใส่หนึ่งช้อนนะคะ สองช้อนนะคะ สามช้อน ใส่สามช้อนชานะคะ เสร็จปุ๊บเราก็มาต่อด้วยครีมมะขามพอกผิวนะคะ ของตามแม่แสงดีนะคะ ครีมมะขามขัดผิวพะเยานะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะใส่ลงไป สองช้อนชาพูนๆนะคะ สองช้อนชาพูนๆนะคะทุกคน หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ สองช้อนนะคะ นี่นะคะ สูตรนี้นะคะก็จะให้ผิวแบบว่าขาวนะคะ กระจ่างใสผิวเนียนนะคะ เราสครับได้บ่อยเลยนะคะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ หรือใครสะดวกสครับทุกวันก็ได้นะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราตามด้วย Baby Oil ของจอห์นสันนะคะ แอนจอห์นสันนะคะ เทลงไป สองช้อนชานะคะ หยดลงไปนะคะเนี่ยนะคะ หยดประมาณนี้ หนึ่งนะคะ แล้วก็สองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการคนเข้าไปนะคะ คนเข้าไปให้ทั่วๆนะคะ ให้มันละเอียดเนียนไปกับอันนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะคนเข้าไปทั่วๆแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ว่าเวลาคนเสร็จแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาจะเป็นยังไงนะคะ แถแด้เสร็จแล้วนะคะ เมื่อคนละเอียดนะคะ เซตตัวแล้วเขาก็จะเป็นสีแบบโกโก้สีช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ก็จะให้ความแบบหนืดหนืดข้นๆหน่อยนะคะ เราไม่ต้องพอกหรือขัดหนานะคะ สูตรนี้ทำทิ้งไว้นะคะ ใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ สัปดาห์หนึ่งขัด แล้วก็พอกขัดแล้วก็พอกตัวทิ้งไว้เลยนะคะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ สูตรนี้ในกระปุกนี้ทิ้งสามารถใช้ได้ถึง สอง สัปดาห์เลยนะคะทุกคน สูตรใช้ baby oil นะคะ baby oil เป็นให้ความผิวไม่แห้งนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ส่วนมะขามแม่แสงดีนะคะลดรอยจ่างด่างดำแล้วก็เป็นสิวแล้วก็เป็นผดเป็นผื่นนะคะ ส่วนสครับเนี่ยนะคะขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ แล้วก็ให้หลุดลอกให้เซลล์ผิวผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ ส่วนครีมบำรุงนะคะทำให้ผิวที่เราใส่ลงไปก่อนหน้านี้ทำให้ผิวเนียนละเอียดนุ่มชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้ก็จะใช้วัตถุดิบแค่สี่อย่าง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใส่ภาชนะก็มีช้อนคน แล้วก็มีกระปุกอะไรก็ได้ที่ทุกคนกระปุกที่ทุกคนใช้แบบครีมทาหน้าทาผิวทาตัวที่เป็นกระปุก หรือสามารถหาซื้อกระปุกได้ตามร้านแบบอเนกประสงค์ทั่วไปนะคะ ราคาแบบหลักสิบ ยี่สิบ สามสิบบาทมีขาย แต่ส่วนใหญ่ทุกคนใช้ครีมอยู่แล้ว เอาใส่กระปุกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แบบดีมากๆเลยนะคะ สูตรนี้อยากให้ทุกคนไปทำไปใช้นะคะ ผิวก็จะแบบเนี้ยนะคะ ขาวกระจ่างใสแบบหญิง เพราะหญิงแบบทำทุกวันนะคะ ทุกคนดีมากๆเลยนะคะ แนะนำนะคะ ให้ทุกคนไปใช้นะคะ ทุกคนคะในการหาซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ แม่แสงดีตาของแบบพะเยานะคะ ตาแม่แสงดีครีมขัดผิวมะขามนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ ในราคาหลักสิบสามสิบกว่าบาทนะคะ ส่วนจอร์นสันนะคะ ขวดเล็กขวดใหญ่ใช้ได้หมด หรือใช้ baby oil ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ พุ่งตัวไปที่เซเว่นนะคะ อันนี้หญิงซื้อมาในเซเว่นราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ body scrub ของพรเทพนะคะ สามารถเข้าไปใน Facebook Page หรือเคาน์เตอร์แบรนด์เพจพรเทพนะคะ ไป inbox สั่งซื้อได้มีหลายสูตร ยี่สิบสามสิบ กว่าสูตรนะคะ เราไปเลือกใช้ได้ หรือใช้สครับยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ แต่หญิงชอบใช้ยี่ห้อนี้ แต่หญิงก็ใช้หลายยี่ห้อ ยี่ห้อนี้ก็ดี แล้วมีอีกหลายยี่ห้อที่หญิงชอบใช้นะคะ แล้วส่วนครีมนะคะที่ใช้ก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนจะใช้ครีมอะไรก็ได้นะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นเภสัชนิทีน ออเรนทัลอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทุกคนใช้เป็นประจำใส่ลงไปแค่ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ และส่วนผสมอื่นสามอย่างนี้ใส่ปริมาณที่หญิงบอกหน้านี้นะคะ ค่ะ สูตรนี้นะคะใช้ได้สำหรับผู้หญิงผู้ชายเด็กอ่อนเด็กน้อยประถมวัยมัธยมและใช้ได้หมดนะคะ ผิวไม่แพ้ง่าย แต่เราสมควรจะพักผิวนะคะ ให้ผิวมันมีการฟื้นฟูใช้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดนะคะ ผิวก็จะขาวกระจ่างใสที่หญิงบอกนะคะ แนะนำเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ สครับขัดผิวพอขัดแล้วเราก็พอกทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเราก็ล้างออกผิวก็จะมีความเนียนลื่นๆแล้วก็ขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ แนะนำให้ไปทำสูตรนี้ตามหญิงนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ โดยใช้วัตถุดิบง่ายๆ โดยใช้สี่อย่างค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสูตรที่หญิงบอกไปข้างต้นนะคะทำยังไงสครับขัดผิวพอกผิวนะคะ ผิวก็จะขาวกระจ่างใส อย่างที่หญิงบอกนะคะ สามารถขัดได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวกายหน้านะคะ สัปดาห์ละครั้งก็พอนะคะ แต่ผิวกายอย่างที่หญิงบอกนะคะ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ผิวก็จะเนี่ยนะคะขาวกระจ่างเนียนใสดีมากๆเลยค่ะ สนับสนุนให้ทุกคนนะคะ ไปทำสูตรนี้แล้วลองทำใช้กันนะคะ หญิงทำทุกประจำเลยทุกวัน ถ้าเกิดสัปดาห์ไหนไม่ว่างก็สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งที่หญิงบอกไปข้างต้นนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ไม่แพงนะคะ รวมทั้งหมดของทุกชิ้นก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ในสี่อย่างนะคะ ในครีมนะคะ ทุกคนใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะ หรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย